สวัสดีครับครูเต้ยเอง ตอนนี้กำลังจะถึงวันคริสต์มาสละ ถ้าอยากจะทำสกุชชี่ เบบี้ทรี ต้องเป็นคอลเลกชันนี้เลย Merry Christmas นะ เป็นคอใหม่ที่เพิ่งออกมาเลย วันนี้ครูเต้ยก็เลยจะทำสกุชชี่ เบบี้ทรี Merry Christmas นะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องทำซองกันก่อน นี่ อันนี้คือซองที่ครูทำเสร็จแล้ว ซองเนี้ยครูได้ถ่ายคลิปวิธีทำเอาไว้แล้วด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวิธีทำมันยากง่ายแค่ไหน ไปไปดูกันเลย
เราจะเริ่มต้นจากการเอากระดาษ เอ สี่ มาพับแบ่งครึ่งก่อนนะ ขนาดเท่านี้กำลังพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป และใช้กระดาษแค่แผ่นเดียว มันเลยทำง่ายที่สุดละ จากนั้นก็จะเริ่มร่างแบบให้เหมือนกับหน้ากล่องตามภาพนี้เลย เป็น เบบี้ทรี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ Merry Christmas ถ้าอยากเห็นตัวจริงก็กดไปดูในลิงก์ที่ครูปักตะกร้าไว้ให้ ที่จริงตัวซองไม่ได้หน้าตาเหมือนหน้ากล่องนะ แต่ซองเขาสวยดีก็เลยอยากวาดซองเป็นแบบหน้ากล่อง ร่างรูปเสร็จแล้วครูจะลบรอยดินสอออก เพราะเวลาลงสีครูไม่อยากให้มันเห็นรอยดินสอ เลยเอายางลบมาลบออกให้มันเห็นเป็นรอยจางๆ พอที่จะวาดตามได้ พอลบเสร็จก็จะเริ่มลงสีกัน จะลงสีเส้นแบบในกล่องจริงเลยนะ มันก็จะมีหลายๆสีประกอบกัน สีที่ครูใช้ก็จะเป็นปากกาอะคริลิกยี่ห้อเอนมี่ รุ่นที่มันมีสองหัว มันจะมีหัวหนึ่งที่เหมือนปากกาเลย เอาไว้ใช้ตัดเส้นได้ดี แล้วก็อีกหัวหนึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนพู่กัน เอาไว้ใช้ระบายสีได้ดี ที่ครูชอบใช้สีอะคริลิกเพราะว่าสีมันสด ระบายง่าย ทำงานได้เร็ว แต่มีบางจุดที่ครูต้องใช้สีไม้ช่วย เพราะว่าอะคริลิกที่สั่งมาเป็นรุ่นยี่สิบสี่สี มันไม่มีสีเนื้อ เลยต้องใช้สีไม้คลอรีนมาช่วยระบายตรงที่เป็นสีเนื้อ ถ้าใครจะสั่งตามครูนะ แนะนำให้ซื้อรุ่นแปดสิบสีไปเลย เพราะว่ากล่องนั้นมันมีสีเนื้อด้วย แล้วก็ได้สีที่หลากหลายดี ทำให้เราสนุกยิ่งขึ้นในการระบายสี ใครสนใจก็สั่งผ่านตะกร้าที่ครูปักไว้ได้นะ ถือซะว่าเป็นการสนับสนุนครูให้ทำคลิปดีๆต่อไป ถ้าใครกดสั่งซื้อของจากลิงก์อ่ะ ครูก็จะมีรายได้ แล้วก็มีแรง มีกำลังใจในการทำคลิปต่อ หรือต่อให้ไม่ซื้อของในตะกร้าที่ครูปัก แต่แค่กดผ่านลิงก์ของครู แล้วไปซื้ออย่างอื่น ครูก็ได้ส่วนแบ่งจากการที่เราไปซื้อสินค้าตัวอื่นอยู่ดี แต่ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมที่จะซื้ออะไรเลย แต่ก็ยังอยากสนับสนุนครูอยู่ ก็ขอแค่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูแค่เนี้ยก็ดีมากๆแล้ว ขอบคุณทุกคนไว้ล่วงหน้าเลยละกัน ถึงแม้ว่าบางคอมเมนต์ครูอาจจะไม่ได้ตอบนะ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน อ่ะ ขอโทษที่บ่นแล้วก็ขายของเยอะไปหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ระบายสีใกล้จะเสร็จละ ก็จะเหลือการตกแต่งเพิ่มเติมเล็กน้อย ซึ่งก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของสีอะคริลิกก็คือ เมื่อสีเดิมมันแห้งแล้ว เราสามารถเอาสีใหม่เข้าไปวาดทับได้ มันทำให้เราสนุกมากๆเลย ในการที่จะตกแต่งรูปภาพเพิ่มเติม อย่างสีขาวที่เขาให้มาเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย เราสามารถวาดรูปหิมะลงบนพื้นสีเข้มๆได้ หรืออยากจะแก้บางจุดที่เราวาดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถแก้ไขได้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการวาดซอง เบบี้ทรี Merry Christmas เป็นไง สวยไหม ให้กี่คะแนน มาถึงขั้นตอนสำคัญที่เราจะทำให้เขาเป็นซองที่สามารถใส่ของได้ และยังทำให้ซองมีความทนทาน แถมยังสวยงามขึ้นกว่าเดิม นั่นก็คือการติดเทปใสไปให้ทั่วซอง ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง พอติดทั่วแล้วก็เป็นอันจบ
โอเค เสร็จแล้วซองสุ่ม Merry Christmas นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาใส่เป็นตัวแรกดี สำหรับซองนี้สวยไหมหรือไม่สวยให้คะแนนกันที่เท่าไหร่ คอมเมนต์บอกครูหน่อยนะ แล้วมาดูคลิปต่อไปว่าครูจะเอาอะไรใส่ในซองนี้นะครับ บ๊ายบายครับ